รีวิวนะครับแอปของ ORA Good Cat ตัว 500 นะครับ จะให้ดูว่า มันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ตัว ORA Good Cat เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเข้าไปในแอปนะครับ ก็กดมาที่ Vehicle นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่า Remote นะครับ เข้ามาแล้วก็จะโชว์รูปเลยครับว่าเราเป็นรุ่น ORA Good Cat นะครับ สีรถ แล้วก็ที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เรามีก็หลักๆก็จะเป็นเปิดแอร์นะครับ การเปิดแอร์ การล็อกรถ การค้นหารถ การปิดหน้าต่าง แล้วก็การปิดซันรูฟ แล้วก็โหมดทำความสะอาดรถก็คือจะพ่นอากาศเข้าไปในรถ แล้วก็เป่าออก เป็นการระบายอากาศในรถ ส่วนการตั้งแอร์เนี่ยเปิดปิดแอร์เนี่ยครับก็สามารถตั้งเป็น pre-cooling ไว้ได้ 15 นาที โดยที่เราสามารถตั้งอุณหภูมิได้ หรือตั้งนาทีก็ได้ พอกด on ปุ๊บรถก็จะทำงาน จนถึงเวลาที่กำหนดเราก็จะดับลง เราก็สามารถดูยางรถได้ด้วยว่า ตอนนี้ยางรถเราอยู่อุณหภูมิเท่าไหร่ ความแน่นของยางลมยางเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะบอกแค่ว่าเราเปิดแอร์ไว้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ครับ
ตัวนี้ มีซิมในตัวไหมครับในรถ
ตัวนี้มีซิมนะครับ มากับรถเลยน่าจะเป็น eSIM ใช้งานได้ ไว้สำหรับ Connect กับแอร์แล้วก็ ไว้สำหรับใช้ GPS ในรถครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อคลิปหน้าครับ